โดยมากนะคะ ทุกคนจะคิดเผินๆภายนอก ห่วงผลประโยชน์ ห่วงทรัพย์สมบัติ ห่วงเพื่อนฝูง ห่วงสารพัดห่วง แต่ลืมว่าความเห็นผิดน่าห่วงกว่าไหม เพราะเหตุว่าจะนำมาซึ่งความเสื่อมทั้งหมดค่ะ แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะชาตินี้ชาติเดียวด้วย เพราะฉะนั้นความเป็นเพื่อนดี ความเป็นมิตรดีนะคะ หวังประโยชน์เกื้อกูลให้เขาได้เข้าใจถูก ถ้าเขาไม่เข้าใจคิดว่าหวังร้าย ไม่ได้ไปทำอะไรเขาเลยนะคะ แต่ว่ากล่าวคำที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งทุกคนเคารพสูงสุดว่าพระองค์ตรัสไว้อย่างนี้ แล้วก็คำของพระองค์ทุกคำเปลี่ยนไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นโดยนัยยะของพระวินัย พระสูตร หรือพระอภิธรรม เพราะพระองค์ทรงเป็นใคร คนอื่นสิคะจะมีกล่าวผิดผิดถูกถูก ถูกวันนี้วันหลังผิดก็ได้ แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ ถ้าเคารพสูงสุดต้องรู้ว่าไม่มีทาง ไม่มีวัน ไม่มีสักขณะเดียว ที่พระองค์จะกล่าวสิ่งที่ผิด และทุกคำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำที่น่าพอใจ หรือคนอาจจะไม่พอใจ เช่นโมฆบุรุษ ภิกษุอยากเยื่อ มหาโจรเป็นต้น แต่ทุกคำที่เป็นประโยชน์ เพื่อประโยชน์ใช่ไหม จึงกล่าวคำนั้น เพราะฉะนั้นเห็นประโยชน์หรือเปล่า ถ้าไม่เห็นก็แล้วแต่ ไม่รู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เปลี่ยนคำของพระองค์ แต่มูลนิธิไม่ได้เคยเปลี่ยนคำไหนของพระองค์เลย ธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตา ไม่เปลี่ยน เปลี่ยนไม่ได้ ใครจะเปลี่ยนได้ เพราะว่าแม้ว่าพระองค์ตรัสรู้แล้วทรงแสดงแล้วผู้ฟังสามารถที่จะเข้าใจความจริงได้ว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆ เพราะฉะนั้นคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรองสมัยคิดให้ดีนะคะ ลึกซึ้งหรือเปล่า ถ้าเขาว่าไม่ลึกซึ้ง เขานับถือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะพระองค์ไม่ลึกซึ้งอย่างนั้นหรือ ไม่มีอะไรจะต้องเดือดร้อนเลยค่ะ สบายใจทุกคนเพราะความหวังดีใช่ไหมคะ จะเปลี่ยนความหวังดีให้เป็นอย่างอื่นไม่ได้เลย และคำที่กล่าวก็เป็นคำที่ไม่เปลี่ยน เพราะเป็นคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ใช่คำของเราเอง แต่ว่าเราเข้าใจอย่างไรตามที่พระองค์ได้ทรงแสดงไว้ เราก็กล่าวตามที่พระองค์ได้ทรงแสดงไว้ทุกคำ
เป็นความเห็น